ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคุณกล้วยอีกแล้วนะฮะในดักดูเอลหน้าปากซอย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาย้ำกันอีกหนึ่งรอบเลยให้รู้กันไปว่าคุณกล้วยบวก VTuber เท่ากับพ่ายแพ้หรือไม่เดี๋ยวเรามีแผนว่าเราจะไปดักหาคนที่เราเคยไปทักทายแรกรอบนึงเวลาเราไปทักทายใครเนี่ยเราก็ต้องไปทักทายซ้ำใช่ไหมเพื่อไม่ให้คนคนนั้นเกิดลืมเรา ออกไปจากหัวใจ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคุณเอมิลกันอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ
สวัสดีคุณกล้วยด้วยนะมิมี่ฮัลโหลยินดีต้อนรับนะคุณที่วันนี้แม่หมาเขาเล่าคุณนะ
แล้วเหมือนว่าวันนี้กฎเขาก็จะค่อนข้างน่าสนใจอีกแล้วนะครับ
แล้วก็กติกาง่ายๆเลย แค่เลือก monster ใน Extra Deck และ monster ใน deck เป็นหนึ่งเผ่าก็สามารถเล่นด้วยกันได้แล้ว
กฎของเขาเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งที่คุณกล้วยเคยเล่นมาแล้วอีกแล้วเหรอ <laughs> ว่าคุณกล้วยมีความเชี่ยวชาญมากเลยอ่ะ <laughs> คราวแรกกูก็พูดแบบนี้แล้วกูก็ตัวแตกไปแต่คราวนี้มันไม่ no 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 คุณมาสามารถเชื่อใจคุณกล้วยเลยครับวันนี้ social credit แบบว่าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม <laughs> ไปตอนนี้ยังไม่เริ่มเลยนะเดี๋ยวผมให้เวลากับสปอนเซอร์ของเราก่อนแล้วกันนะครับผม
Level Up สินค้าการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ หาซื้อได้ง่ายๆ พร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุก และมา Level Up ไปพร้อมกัน
คุณเล่น deck นั้นเลยดีกว่า เอ้ยไม่เดี๋ยวต้องรอเซอร์ไพรส์คุณกล้วย มี deck สำหรับคุณกล้วยอยู่ รอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์ โอเคมา ครั้งนี้จะ brick หรือไม่ เอาละไม่คุณกล้วยก็เขาแหละ คราวนี้
เขาบอกมี deck พิเศษสำหรับผมด้วย <laughs> deck พิเศษสำหรับผมอย่างนั้นเหรอ
มา เพียง ไม่ brick ไม่ brick
คราวที่แล้วทำได้เจ็บแสบมากมากเลย <laughs> จะสำลักเลยผมเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีก่อนผมไปไลฟ์ได้เลย
ขอร้องละน้อง ขอแค่ใบนั้นขึ้นมือมา อืด ฮ่าย
โอ้ เอ้ยเล่นคนสองอย่างนั้นเหรอขอเปิดเพลงแป๊บนึง <laughs> โอ้ยอะไรอะ
ฮ่าย
อะไรอะ
ฮ่าย เฮ้อ
การ์ด โอ้ยถ้า Witchcrafter ที่คุณ control โดน discard หรือใช้งานเอฟเฟกต์คุณสามารถส่งการ์ดใบนี้จาก field ลงสุสานแทนได้เหรอเฮ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย โซโลอาร์เดมากิตุสเหรอ ไม่อ่านเอฟเฟกต์ยาวไม่อ่านแต่วันนี้มันไม่ใช่วันของเธอหรอกนะเอมิล
โอเค เอนโดไม่มีอะไรละ จบแล้ว Big big แบบ big big big
ยังไงผมต้องขอขอบคุณคุณเจมส์ด้วยนะครับผมตอนแรกผมจะแลกโต๊ะกับลิงหลังศาลาครับแล้วผมแลกไม่ทันครับโดนคุณเจมส์เข้ามาเสียบ <laughs> แต่เขายอมลุกให้ผมนะหมายว่าผมขอบคุณเขามากจริงๆครับขอบคุณมากครับ <laughs> จะร้องไห้แล้วโอเค
เอาล่ะเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วมีอะไรบ้างมาเลย
ก่อนอื่นเลยเขาทำอะไรได้นะ ไอการที่อยู่อีก 2-3 ใบวิดคัปเตอร์มันทำอะไรได้แล้วผมจำไม่ได้อะ <laughs> ขอนี่ก่อนแล้วกัน Reinforcement เอ้ยตานี้ไม่ค่อยดีว่ะมีแฟริส
เปิดคูเปิดคูไม่มีอะไรเปิดคูเปิดคู เปิดได้เฉยเปิดได้เฉยเปิดเฉยไม่มีอะไรเปิดคูเฉย Warrior อย่างนั้นเหรอ
มีแฟริสกับไวออนอยู่ในมือพร้อมกันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ น่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ใบนี้ target Spellcaster ที่ถูก banish หรืออยู่ในสุสานสับกลับเข้า deck ถ้าอย่างนั้นเอา Witchcrafter เวท จาก deck ขึ้นมือได้นะครับ แล้วถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน banish การ์ดใบนี้ จิ้ม Witchcrafter เท่าไหร่ก็ได้ที่เป็นเวทเอากลับขึ้นมือเหรอ
เป็น hero กันนะเฮ้ย hero เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เอามานี่ก่อน <laughs> เอามานี่ก่อน หวาดเจียวอ่ะคนมันหวาดเจียวอ่ะครับ
hero เอ๊ะ Warrior คนนี้ Elemental Hero Shadow hero นี้นี่เอง
คนมันหวาดเจียวอ่ะขอใช้ความสามารถแฟริสนะครับทิ้ง Shadow Mist ลงสู่สารไป Special Summon แฟริสครับ นี่ใช้ความสามารถของ Shadow Mist ครับ ความสามารถแฟริสไม่ใช้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าไวออนผมมีใบเดียวนะ
เดี๋ยวนะขออ่านหน่อยนะ You can discard แบบไม่ให้ได้ไหม
และ Increase ผมก็มีใบเดียวเพราะงั้นเนี่ยการที่มี เนเกตถูกแล้วครับถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วคุณเนเกตถูกแล้วผมไม่ใช้ <laughs> เอมิลเราผิดพลาดแล้วนะฉันไม่ใช้หรอกนะใบนั้นใบเด็กหน่อมพันนั้นนะฉันไม่ใช้หรอกนะ
ไม่เราแบบว่าอย่าเพิ่งเล่นเธอในเกมผิดตัวเอาตายแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยเขาเปิดการ์ดทุกอย่างที่เขามีหมดแล้วนี่ถ้าอย่างนั้นผมสบายแล้วนี่เราแค่เอาเอเมนขึ้นมือมาลงออเน็ตเนออนเฮ้ยเฮียมันเวลามันไวจังวะเฮ้ย เอเมนแล้วกัน เวลามันไวเกินปะ เวลามันไวเกินปะตัวนี่เลยไวออนเลยใช้ความสามารถไวออนเลยส่งหนึ่งใบลงสู่ศาลไปส่งมาลิเชียสลงสู่ศาลไป
เฮ้ยตึกตัวนี้เหรอ ไม่นะ เฮ้ยเขาเลี้ยวตัวเขาแบบว่าเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะให้เขากดเดเกตตัวนั้นนะโห
ใช้ความสามารถของไวออนนะครับ เอา Shadow Mist ออกไป เอาฟิวชั่นขึ้นมือมา
ไม่นะ มาแล้วศิลาการฟิวชั่นรูว่าแล้วเชียว
ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้อีกแล้วครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตฟิวชั่นครับ
คุณกล้วยจะได้แก้แค้นเขาจาก ครั้งที่แล้วแน่เลย
คุณกล้วยนะเป็น hero โนหนึ่งเสมอแล้วนะ จงจำเอาไว้เอมิล
มาแล้ว
แอร์แมน กับไวออนซันไรส์ วันนี้นะอาจจะเป็นวันของฉันก็ได้นะเอมิล <laughs> วันนี้อาจจะเป็นวันของคุณกล้วยก็ได้นะ
โอ้โห โอเค เอมิล เตรียมสวดมนต์นำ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 
อาจจะเป็นวันของคุณกล้วยก็ได้นะคุณกล้วยมีไรเกคีอะไรล่ะ
ไม่นะ ตาย
เอาล่ะ battle แล้วนะอุ้ยขนมกลุ่มอะนะเอมิลวันนี้อะ
เฮ้ย คุณกล้วยเขาได้แก้แค้นจากตาที่แล้วอ่ะ
ผมสามารถสไลด์เลยจิ้มเลย
ไม่มีอะไร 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 เขาเอานี่เฉยเอาขึ้นมือเฉยไม่มีอะไร
จิ้มเลยอุ้ยอะไรอุ้ยแค่ search การ์ดเวทกับดักนะเอมิล คุณกล้วย บวก VTuber เท่ากับไม่แพ้นะครับ <laughs>
เอ้ย
สบายแล้ว
เรียบร้อยอ้า
สบายแล้ว
อ้า อู้
ชัยชนะจงอยู่กับคุณกล้วย <laughs> ในที่สุดเราก็ได้กินแกะตัวนี้ตอนที่กำลังสุกงอม <laughs> อร่อยเหลือเกินครับ
Thank you for the real นะเอ้ยเขาได้แก้แค้นจากคราที่แล้วแล้ว
<laughs>
สุดยอด สุดยอดจริงๆคุณกล้วย เติบโตขึ้นแล้วสินะ
สมกับเป็น hero โน-4
เธอก็เป็น hero ลบสิ รอเจอนะคะ จะรอเจอครั้งหน้ากับเธอนะคุณกล้วย
เราเจนได้เลยเอเวลวันพระเราไม่ได้มีหนเดียว
เนี่ย <laughs> พอที่อย่างนี้มันไม่บิก เนี่ยพอดีอย่างนี้มันไม่บิกทำไมอ่ะ
<laughs> passive คุณกล้วยเองครับ คุณกล้วยใช้ hero แล้วคุณกล้วย always ชนะ <laughs> ผมสบายใจแล้วทุกคน วันนี้ผมได้ล้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผม และได้ล้างคำสาปที่มันเกิดขึ้นกับดักดูเอลหน้าปากซอยหลายตอนที่ผ่านมาแล้วครับคุณกล้วยจำมันครับ คุณกล้วยบวก VTuber เท่ากับไม่แพ้ครับ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามคุณเอมิลด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นกับเธอก็ไปเล่นกันได้นะครับผม ยังไงก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า สตรีมเมอร์เรามีเรี่ยวแรงที่จำกัดนะครับผม ถ้าบางทีเขาเล่นมากไปเขาอาจจะตัวเหี่ยวได้นะครับผม <laughs> ยังไงขอบคุณคุณเจมส์ด้วยนะครับผมที่ยังไม่ยึดโต๊ะผมไปนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอหยุดความสนุกไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ดักดูเอลหน้าปากซอยครั้งหน้านะครับคราวหน้าจะเป็นใครอะไรยังไง เดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับ <laughs> See you again วันหน้า next time นะครับผมทุกคน บ๊ายบายครับ